Auf Calle de Juan de Luna.
แล่นตรงนี้ไป
Nach 400 Metern einen der zwei mittleren Fahrstreifen benutzen, um auf
ฮอดแล้ว ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เดเนียล เดเนีย อลัน สวัสดีครับนั่น มาถึงแล้วนอนหลับตลอดทางเอ้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลงไป เช็คอินโรงแรม เดี๋ยวก็จะเดิน พาพี่น้อง เลาะเบิง พื้นที่นี่ที่ทะเลเลยได้ไหม แต่มีร้านอาหารไทยอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวไปทะเลกันตอนเย็นตอนแลง ทุกคน เรามาฮอดแล้ว ที่พักโรงแรม โอเค เดี๋ยวขอไปเช็คอินแป๊บหนึ่ง เบิ่งโรงแรม ทุกคนโรงแรมที่เรามาพัก เดี๋ยวเราจะลองเบิ่ง เนาะ
มันต้องทางนี้
เออ โอ้ย โอเค โอ้โห ห้องพักเรา หรูหราหมาบ่เห่า หรูหราหมาบ่เห่าเดี๋ยว สำรวจก่อนเลย รีวิวก่อนเลย โอ้ มองเห็นวิวด้านนอกด้วย ตรงนี้ โอ้โห ก็จะมี เตียงนอน โอเค ก็จะมี ตู้เย็น อ๋อ ห้องน้ำ เดี๋ยวรีวิวห้องน้ำก่อน ว้าว ว้าว โครก ห้องอาบน้ำ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ห้องพักห้อง คือเราอะไรบ้านดู ว่าน้องเคยเป็นคนออกไปแล้ว เดี๋ยวเอาไว้เคลียร์ที่หลัง โอเคครับ เดี๋ยวพาไปรอในเมือง ทุกคนนี่คือบรรยากาศในเมืองที่เข้ามาพักตอนนี้เรากำลังออกไปหากินข้าว เหมือนฟ้าฝนกำลังจะตกเลยตอน แต่เขาจะออกไปกินข้าวก่อนตอนนี้ ไปหาร้านอาหารไทย เดี๋ยวตามไปนำกัน โช นี่ ถนนคนเดินตอนค่ำ เดี๋ยวมื้ออื่นตอนกลางวันเราจะมาย่างเบิ่งว่าจะเป็นคนหลายแบบนี้บ่ โอเค ถนนคนเดิน ตอนนี้เราหา อาหารไทยอยู่ยังบ่เห็น ตอนนี้เอาวิวมาฝากก่อน ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว ที่หลายคนอยากมานะครับ เดเนีย โอ้ สวยงามมากเลย วิวสวย บ้านไทยเรส
แม่นอยู่
ไม่ใช่มั้ง ตอนนี้
ถามเพิ่นติล่ะ
ฮะ กาซา บ้านไทย
แม่นอยู่ดอก
แม่น
มีหยังล่ะ อ๋อ
ครับทุกคนตอนนี้ครับมากินข้าวครับร้านอาหารไทยอยู่ในสเปนนะครับ อยู่เมืองเดเนีย นี่คืออาหารครับ ร้านอาหารไทย ผู้ใดมาเที่ยวสเปนก็แวะมาเที่ยวได้ครับเราก็มาอุดหนุนมากินมาชิมเบิ่งได้ครับ นี่ร้านเบิ่งบรรยากาศร้าน บรรยากาศร้าน โอเคครับถ่ายแป๊บเดียวเพราะว่ามีเสียงเพลงโอเคครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ กินอาหารเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะกลับแล้ว บรรยากาศ
ให้มันซึมๆม่วนๆให้มันได้เข้ากับ
เอ้า <laughs> ก็ว่ากำลังว่า กำลังผ่านเนี่ยว่ามีภาษาไทยแล้วเนาะ <laughs> ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากออกจากร้านอาหาร บ้านไทย ครับตอนนี้เราจะพาเดิน เบิ่ง ในเมืองช่วงเวลากลางคืนตอนนี้เวลาก็ จะทุ่มวะ
ถนนคนเดิน
อะไรเลย3 ทุ่มสิ3 ทุ่มแล้วสิ
4 ทุ่มแล้วค่ะ
4 ทุ่มโอเค เดี๋ยวเราจะย่างเลาะไปรอบๆเมือง
บ้านรอบ
พา ทุกคนเบิ่งบรรยากาศ ในเดเนียล
คนเดินถนนคนเดิน
ถนนคนเดินของเดเนียลนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่หลายๆคนมาเที่ยว โอเค ย่างไปเรื่อยครับ โอเคครับ โอ้ย คนเยอะมาก เดี๋ยวแพนกล้องไปหันเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขอบคุณเฮาครับตอนนี้เฮามาเที่ยว เฮาก็จะเดินเที่ยวไปนำกัน แล้วก็ได้พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน ฝากติดตามเลยนะครับ คลิปเที่ยวสเปน4 มื้อแล้วก็เฮาก็จะมีแผนเดินทางไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ อีก7 มื้อ นี่เป็นคลิปแรกครับที่ผมได้ทำคลิปแบบ ท่องเที่ยวในสเปน ทั้งที่บ่ได้ภาษาแต่ว่าเฮาก็สิไปเที่ยว หวังว่าทุกคนสิ ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม ครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็จะปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับที่ โรงแรมของเราเราจะไปกินข้าวตอนเช้า เดี๋ยวเราจะ เอาบรรยากาศตอนนี้เราไปกินข้าวมาให้เบิ่งโอเคครับ ฝากติดตามเลยครับ สวัสดีครับ